วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศกันนะคะ ส่วนผสมเนาะหมูสับกระเทียมหอมใหญ่มะเขือเทศ อันดับแรกเราก็มาลวกเส้นก่อนนะคะ ลวกเส้นสปาเกตตี้นะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็เอาสปาเกตตี้เส้นสปาเกตตี้ลงไป ต้มนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ต้มไปเรื่อยใช้เวลา 20 นาที พอเส้นนิ่มได้ที่แล้วเราก็ตักเอามาพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ต่อไปก็จะมาดูขั้นตอนการผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เสร็จแล้วใส่กระเทียม ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ที่ใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปก่อนเพราะว่ามันสุกช้านะคะ ก็เลยใส่ผัดไปพร้อมกับกระเทียมได้เลย ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ ผัดผัดผัดจนหมูเริ่มสุกนะคะ เราถึงจะมาปรุงรสกัน ผัดจนหมูสับเริ่มที่จะสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อันแรกใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะคะ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ภูเขาทอง นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ ผงชูรสลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาล ค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ คนคนคนผัดผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะคะ ตอนแรกมันหมด เพิ่งไปหยิบขวดใหม่มา ต่อไปตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย